ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่อง พรหมวิหารสี่โดยพระครูวินัยธร วัดวีระโชติธรรมารามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ได้ฟังในรายการในวันนี้อาตมาภาพ พระครูวินัยธรองอาจอาภากโร วัดวีระโชติธรรมารามจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้มีโอกาสมาปาฐกถาธรรม ในวันนี้ให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ฟังกันในเรื่อง คุณธรรมความเป็นผู้ใหญ่หรือเรียกว่าพรหมวิหารสี่แต่วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นการย้ำเตือนสติให้พวกเราทั้งหลาย ที่ได้ยินเสียงอยู่นี้ให้เป็นข้อคิด เพราะ คุณธรรมในข้อนี้เรื่องของ ความเป็นผู้ใหญ่หรือการเป็นผู้นำก็ตามหรือบุคคลใดก็ตาม ที่จะยกตนขึ้นให้เป็นที่ยอมรับของ สังคมทั้งหลาย ก็ต้องมีคุณธรรมในข้อนี้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ว่าความเป็นผู้ใหญ่นั้น มิได้ว่าเป็นใหญ่เฉพาะเพียงแต่ร่างกายเติบโตขึ้นมา ก็คิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ สิ่งที่เป็นผู้ใหญ่โดยแท้นั้นคือต้องมีคุณธรรม เพราะนั้นท่านทั้งหลายที่ได้ฟังในรายการในวันนี้ อาตมาภาพ ได้มีโอกาสมาปาฐกถาธรรมปารภธรรม ให้แก่บรรดาเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันนั้น โดยเฉพาะพวกเราทั้งหลายที่อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นประมุขของชาติ ไม่ว่าทุกชาติทุกศาสนาอยู่ในร่มเงาของพระองค์ท่านให้ความร่มเย็นเป็นสุข บ้านเมืองของเราประกอบขึ้นด้วยธรรม หลายประการและหลายศาสนา ล้วนแล้วธรรมะนั้นถ้าว่าแบบศาสนาพุทธก็เรียกว่าธรรมะหรือคำสอนของพระเจ้าแต่ละศาสนา ล้วนแล้วมีองค์ประกอบให้พวกเราทั้งหลายมี ศักยภาพ ในการเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่ ในแผ่นดินไม่ว่าในประเทศไทยและในโลกนี้ พันอาตมาภาพก็ขอเจริญพรแก่บรรดาท่านทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟัง และอยากจะขอให้เป็นข้อสติเตือนสติให้เราทั้งหลาย ได้ให้ข้อคิด โดยเฉพาะการปฏิบัติ ที่เราจะได้เห็นกันอยู่เสมอนะอย่างตัวอย่างที่เราผ่านมาไม่นาน ที่เราได้ถวาย พระพรให้กับพระเจ้าอยู่หัวของเรากันทั่วแผ่นดิน มันสิ่งที่เราจะได้ยินจากพระองค์ท่านเพียงเป็นหัวข้อเล็กๆเราจะได้เห็นว่าพระองค์ได้ให้พรแก่พวกเราหลังที่เราถวายพระพรแล้ว พรที่สำคัญที่เรายินได้ฟังก็อยู่หนึ่งในที่อาตมาภาพได้กล่าวมานี้ คือการ เป็นผู้ใหญ่ นะพระองค์ได้ตรัสแล้วว่าความเมตตา ความปรารถนาดีของพวกเรา ที่ถวายพระพรถวายสัตย์ปฏิญาณใดๆก็ตาม พระองค์ก็ให้เราถือพรนี้เป็นข้อปฏิบัติ นำไปสู่ประเทศชาติให้ร่มเย็นเป็นสุขและชีวิตของเราสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสนั้นก็เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่อาตมาจะได้กล่าวว่าพรหมวิหารสี่ ท่านว่าเป็นคุณเครื่องของท่านผู้ใหญ่เป็นธรรมะที่บุคคลใด คิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ที่สำคัญในแผ่นดินนี้และในโลกนี้และในที่ใดๆก็ตาม จะเรียกว่าองค์ประกอบของผู้นำ ท่านว่าเราต้องมีความเมตตาเป็นที่ตั้ง ตอนที่พระเจ้าอยู่หัวของเราได้ปรารภนะมีพระราชดำรัสให้เราว่าให้มีเมตตา ท่านว่าหนึ่งให้มีเมตตานะสองให้มีความกรุณานะคิดเกื้อกูลช่วยเหลือ นะเมตตานี่ใช้จิตของเราปรารถนาจะช่วยเหลือเกื้อกูลนะสัตว์ทั้งโลกได้ ให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขกันด้วยความเมตตา ความกรุณาก็คิดช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และพอยินดีเมื่อบุคคลได้ดี ไม่ว่าจะใครก็ตามเมื่อเขาทำดีแล้วเราก็มีจิตมุทิตาคือพอยินดี ไม่เกิดความอิจฉานะไม่เกิดความ ขัดแย้งในความดีของบุคคลอื่น ต้องคอยโมทนาหรือเห็นชอบ และสุดท้ายก็อุเบกขา ความวางเฉยในอารมณ์ทั้งปวงไม่ว่า จะดีหรือไม่ดีก็ตามหากเราเป็นผู้ใหญ่ ก็จะต้องวางอารมณ์เหล่านี้ให้พอสมควร เพราะฉะนั้นกล่าวมาโดยในเนี่ย สี่อย่างนี้ดูเหมือนจะฟังง่าย ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้ฟังแล้วดูว่าง่ายแล้วก็ได้ยินพระเนี่ยเทศมามากมายนะตั้งแต่ชีวิตเราเกิดมาจำความได้ พระก็เทศเรื่องนี้มาทุกกาลทุกสมัย แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ จะให้เป็นไปได้ก็คือการกระทำให้ได้นั่นเอง เพราะนั้นเพราะฉะนั้นอาตมาภาพ จึงขอปรารภให้เป็นการย้ำข้อธรรมะอีกแต่สิ่งที่ยากก็คือการกระพวกพวกเราทั้งหลายก็ทำไม่ได้ เมื่อเราทำไม่ได้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นผล ความสับสนวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเราเอง พระพรหมวิหารสี่ท่านกล่าวว่ามีโดยในเนี่ยเรียกว่าและโดยนอก โดยในท่านก็หมายเอาตัวเราและ ในครอบครัวในชีวิตของเรา โดยข้างนอกก็โดยวงกว้างนะที่แผ่กระจายไปทั่ว นะเขาเรียกว่ามีแบบเฉพาะกับแบบเผื่อแผ่นั่นเองว่ากันง่ายๆ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย คุณธรรมเหล่านี้เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ย อาตมาภาพก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเราทั้งหลายร่วมปฏิบัติ นะ โดยเฉพาะ ธรรมะสี่ข้อนี้ มันทำให้เราทั้งหลาย จะได้รับผล นะไม่ว่าทุกชาติทุกศาสนา ได้ยินได้ฟังธรรมะก็ตัวเดียวกัน ศาสนาพุทธนะศาสนาอื่นก็ตาม ถ้าเราปฏิบัติได้ ทำได้มันเป็นคุณธรรมของพระเจ้าทุกๆพระองค์นั่นแหละที่อุบัติขึ้นมาก็จะสั่งสอนให้สาวกทั้งหลาย ตั้งบรรทัดฐานอยู่ในความเมตตา เพราะคำว่าเมตตาตัวนี้มันเป็นลึกซึ้งเพราะต้องแสดงด้วยจิตใจ เมื่อจิตใจของเราทุกคนเนี่ยดีแล้ว พร้อมที่จะทำได้แล้วมันต้องทำด้วยจิตใจคือความรู้สึกก่อน เมื่อจิตใจเราดีมีเมตตาต่อสัตว์ทั้งโลก บ้านเมืองของเราประเทศไทยเราและ ผืนโลกนี้แผ่นดินในโลกนี้ก็จะไม่มีนะ ความเร่าร้อน เพราะฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อพูดไปแล้วดูเป็นของง่ายทีเดียว แต่เป็นของยากสำหรับผู้ที่ มีความเขลานั่นเองจะทำได้ยาก เพราะฉะนั้นอาตมาภาพจึงขอฝากนะ ถ้าถามว่าในโลกนี้ในแผ่นดินนี้เราจะดูใครที่ปฏิบัติได้ดีเยี่ยม ก็ต้องบอกว่าเราให้ดูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์มีภารกิจมากมาย แต่พระองค์ก็ปฏิบัติให้พวกเราทั้งหลาย ประชาราษฎร์พระสงฆ์นิกรได้ดู ด้วยความเมตตาภารกิจของพระองค์นั้นมีมากมายราชกิจมากมาย เราจะเห็นว่าภัยทั้งหลายที่เกิดในบ้านเมืองเรา พระองค์ก็มีความเมตตาปรารถนาให้ประชาราษฎร์นะพระสงฆ์นิกร ให้มีความอยู่เย็นเป็นสุข จะเห็นได้ว่าพระองค์ได้บริจาคทาน ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ต่างๆด้วยความเมตตาของพระมหากษัตริย์ไทย พระองค์ก็จะมอบถุงยังชีพที่เรามองเห็นด้วยสายตา พระองค์ก็ให้ ไม่ว่าขาดเหลือสิ่งใดพระองค์ก็จะพยายามนะ จะพยายามช่วยเหลือเกื้อกูล นะให้กับทุกคนทุกชนชั้นทุกวรรณะทุกศาสนา สิ่งใด สถานที่ใด บุคคลใดได้รับความเดือดร้อนพระองค์ก็จะ เกื้อกูลนะดูแล เพราะอะไรญาติโยมทั้งหลายอย่างเช่นทุกวันนี้ เราจะเห็นว่าพระองค์นั้นสภาพสังขารร่างกายเห็นพระองค์ประชวรแต่พระองค์ได้มีขันติธรรมมาบารมีธรรม สงเคราะห์ให้พวกเราได้ชุ่มเย็นใจ ทุกคนที่ฟังในรายการนี้ก็ยังมีความสุขว่าเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ มันพระองค์ก็ทำหน้าที่ของพระองค์ นะแสดงนะด้วยการกระทำที่มีธรรมะ ทุกชาติทุกศาสนาพระองค์ ไม่ได้เลือกวรรณะใดๆ ทำให้ได้ เพราะนั้นอาตมาถึงได้กล่าวกับท่านทั้งหลายว่าจะดูบุคคลที่เลิศก็ให้ดูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกคราวทุกครั้งอย่างที่ผ่านมานี้และพระองค์ก็ยังให้ธรรมะอันลึกซึ้งว่าขอให้เราทั้งหลาย จงใช้ความเมตตาปรารถนาดีอันเนี้ยมาเป็นที่ตั้ง เพราะนั้นชีวิตของพวกเราก็จะมีความสุขประเทศไทยเราก็มีความสุข อาตมาจึงขอย้ำคำนี้ให้กับผู้ฟังทุกๆท่านทุกชั้นวรรณะให้ได้มีข้อคิด นะและนำไปปฏิบัติให้เห็นจริง ถ้าถามอาตมาว่าเราจะทำยังไงให้เห็นจริง ก็ต้องมี คุณธรรมอีกข้อหนึ่งที่ เราทั้งหลายจะต้องคิดได้ว่านั่นคือความกตัญญู ความเมตตานี้ก็จะเกิดขึ้นได้คือความกตัญญู นิมิตหมายของคนดีและชั่วก็อยู่ที่ความกตัญญู ถ้าเราจะบอกว่าเมตตาตัวนี้เราจะเห็นชัดก็ต้องอาศัยความกตัญญู อย่างพวกเราทั้งหลาย ถ้าเรามีความกตัญญูต่อพระเจ้าแผ่นดิน บ้านเมืองของเราก็เจริญรุ่งเรืองคุณธรรมก็จะครบถ้วนบริบูรณ์ หากเราไม่มีความกตัญญูต่อท่านแล้วเรียกว่าเราเป็นคนอกตัญญูต่อแผ่นดินต่อพระองค์แล้ว ก็จะเกิดเหตุสับสนวุ่นวายไม่ว่าในชีวิตของตัวเองก็ตาม ไปสู่วงกว้างทุกกลุ่มทุกองค์กร ถ้าเราเป็นคนอกตัญญูต่อแผ่นดินแผ่นดินก็เดือดร้อน ไม่ว่าจะสถานะใดก็ตามในสถานที่นั้นๆก็จะต้องเดือดร้อนเพราะอกตัญญูแปลว่าไม่รู้คุณนั่นเอง เมื่อเราไม่รู้คุณขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณธรรมในทั้งสี่นี้ก็จะหายไปทันที เพราะธรรมะเป็นเครื่องเกื้อกูลกัน เพราะข้อที่ปฏิบัติง่ายๆถ้าคนทั้งแผ่นดินเนี่ยไม่ว่าทุกกลุ่มองค์กรอะไรก็ตาม ถ้าเรา แสดงความกตัญญูคือการปฏิบัติได้ มิได้หมายว่าเราจะไปถวายพระพรหรือจะไปแสดงตนต่างๆ นะว่าเราเป็นบุคคลดีนะได้กล่าว ต่อสถานที่สาธารณะทั้งหลายว่าเราเป็นคนดี อย่างนี้ก็ยังไม่ถือว่าเราเป็นความกตัญญูเพราะความกตัญญูนั้นเกิดขึ้นโดยการกระทำที่แท้จริงของเราคือปฏิบัติอย่างน้อยอาตมาภาพยกเหตุให้ฟังและผล ถ้าเราทุกคนรักษาตามพระราชดำริของพระองค์ได้เช่น เราไปถวายพระพรแล้วพระเจ้าอยู่หัวก็ให้พรเราเรื่องนี้ ถ้าไม่ว่าฝ่ายใดทั้งหมดที่ได้ยินได้ฟังกับหูไม่ว่าจะเป็นนักบริหารข้าราชการหรือประชาชนทุกแขนง นำสิ่งนี้มาถ้าเราคิดว่าเรากตัญญูจริง ขอย้ำว่าเรากตัญญูจริง เราก็ทำสิ่งนั้นให้ได้ ถ้าทำสิ่งที่พระองค์ได้ให้พรแก่พวกเราแล้ว เรานำมาปฏิบัติอาตมาภาพเชื่อว่าแผ่นดินนี้จะมีความสงบสุขทุกสถานทุกประการทุกเมื่อ พระธรรมะพระพุทธเจ้าจึงได้ กล่าวว่า บุคคลที่หาได้ยากในโลกเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง หนึ่งผู้ให้คุณแล้ว สองผู้ที่ได้รับคุณจากผู้ให้แล้วตอบแทนนี่แหละที่กล่าวว่าคำว่ากตัญญูกตเวทีทำการตอบแทนเพราะนั้นอาตมาภาพแม้จะแต่เป็นพระสงฆ์ก็อยู่ใต้บรมโพธิสมภาร การทำกิจการใดๆก็ตามก็ต้องถวายเป็นพระราชกุศลส่วนหนึ่ง นะเพื่อให้พระองค์ได้เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราทั้งหลาย สืบต่อไปศาสนาจะอยู่ได้ในประเทศไทย ทุกศาสนาก็ตาม ก็ต้องอาศัยนะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นองค์อุปถัมภก ญาติโยมทั้งหลายลองหลับตานึกถึงต่างๆนานาประเทศที่เขาไม่มีพระมหากษัตริย์เขาอยู่ในระบบของเขาเนี่ย ศาสนาก็ดีหรือกลุ่มองค์กรลัทธิต่างๆเนี่ย ก็จะอยู่กันด้วยความยากลำบากเพราะไม่มี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การคุ้มครองดูแล มันเป็นสังคมสังคมหนึ่งของคนธรรมดา แต่นี่เรามีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเป็นองค์อุปถัมภก เพราะทุกชนชาติทุกสถาบันทุกศาสนาเรียกว่าคนทั้งแผ่นดินอยู่กันอย่างมีความสุขได้ ก็เพราะบารมีของพระองค์ท่านด้วยขันติธรรมเรียกว่า ท่านมีทศพิธราชธรรมปกครองนะให้ประชาชนของพระองค์ท่านมีความสุขกันทั่วหน้า แต่ไฉนเลยพวกเราทั้งหลาย ล่วงเลยมาเป็นเวลานี้ ธรรมะทั้งหลายของพวกเราทั้งหลายเนี่ย ไม่ได้นำมาใช้มาปฏิบัติกันให้เห็นผลจริงนั่นเอง เพราะเราจึงได้แก้ปัญหาสิ่งต่างๆเนี่ยกันด้วยความยากลำบาก อาตมาก็ขอ ปาฐกถาหรือปรารภให้ฟังว่า หากท่านที่ฟังในรายการแล้วอยากจะถามว่าแล้วจะให้ทำอย่างไร นะแก้ไขอย่างไร อันที่แท้จริงเนี่ย หากว่าเรามีธรรมอยู่ประจำใจ เราก็จะมีสิ่งที่ดีงาม อย่างหาประมาณไม่ได้ ไอ้คำว่าธรรมมันเป็นเรื่องของวงฟ้าง พระท่านก็เทศกันมามากมายแล้วในสถานีนี้แต่อาตมาภาพมาในครั้งนี้อยากจะชี้แนะย้ำเตือนว่าให้พวกเราทำกันให้ได้ เพียงเท่านี้เองคือการเราเสียสละได้ไหมนะเราสามารถว่าเรายอมรับเราจะทำได้หรือไม่ หากเราทำได้เป็นราชาพีเรียกว่าจะทำดีให้กับพระราชาเช่นพระเจ้าอยู่หัวเป็นต้น เราก็จะเห็นผลทันทีเช่นความเมตตา อย่างสังคมที่วุ่นวายทุกวันนี้เพราะไม่มีความเมตตาผู้ใหญ่ไม่มีพรหมวิหารนั่นเองคำว่าไม่มีคุณธรรมสี่ข้อนี้สังคมไหนก็เดือดร้อนทุกสังคม นะ หากถ้าเราทุกคนในในประเทศเอาแค่ประเทศเรามีพรหมวิหารสี่งบประมาณจะไม่ต้องเสียไปกับการซื้อสิ่งต่างๆเพื่อมา อ่าเอาชนะกัน อย่างน้อยไม่ต้องมาทำรั้วบ้านให้มันสูงขึ้นไป ไม่ต้องหาอาวุธเตรียมมาไว้กันคนจะลุกลานได้ นี่คือภายในของเราเพราะนั้นอาตมาภาพจึงขอแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้ ฟังว่า หากเรา รักในหลวงกันแท้จริงแล้วจะถวายความกตัญญูโดยแท้จริงแล้ว ก็ขอให้เราปฏิบัติให้ได้จริงๆ สัจวาจา ไม่ใช่เราไปให้สัจจะต่อหน้าพระพักตร์หรือตามสถานที่ต่างๆอาตมาก็เห็น ทำมามากมาย แม้แต่บางคนบางท่าน ก็ยังถามอาตมาว่ามี โครงการจัดงานอย่างนั้นอย่างนี้ไหม มีการถวายพระพรไหมที่วัดอาตมา อาตมาบอกว่าการถวายพระพรที่ดีที่สุดคือการทำให้ได้ ตามความคิดที่จะทำ ไม่ใช่มายืนกันเรียงแถวเป็นร้อยล้านพันคน มาแล้วก็ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มองโดยรูปแล้วเป็นสิ่งที่ดีงามไปทั่วโลก แต่สิ่งที่จะน่าเป็นเรื่องเศร้าโศกคือเมื่อถวายไปแล้วทำกันไม่ได้ เมื่อทำกันไม่ได้ก็เปรียบเหมือนเราไม่มีธรรมะ เมื่อธรรมะไม่มีแล้วเนี่ย ญาติโยมทั้งหลาย สภาพมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นพระท่านก็มาเทศอย่างนี้ในสถานี ขี่อาตมาต้องบอกว่าขี่ร้อยรูปแล้ว แต่ผลเกิดขึ้นอย่างไรอาตมาก็เป็นรูปหนึ่งในที่มาพูดในวันนี้ อยากเห็นธรรมะให้มันเจิดจ้า อยากเห็นบุคคลที่ถวายสัตยาต่อพระเจ้าแผ่นดินที่แท้จริง ว่าเราจะจงรักภักดีต่อพระองค์ที่แท้จริงเราจะกตัญญูที่แท้จริง อาตมาเชื่อถ้าเรากตัญญูจริงๆบ้านเมืองจะไม่เป็นอย่างนี้ เพราะเราไม่ได้ทำกันจริงจังจากจิตใจ แผ่นดินไทยของเรา ทุกองค์กรทุกกลุ่มทุกชั้นทุกวรรณะ จึงต้องเป็นสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละเพราะฉะนั้นจึงขอย้ำเตือนธรรมะข้อนี้เรื่องความเมตตา หากคนทั้งประเทศมีจิตใจเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะมีการช่วยเหลือเอาง่ายๆญาติโยมทั้งหลายให้ทำอย่างพระองค์ท่านก็แล้วกัน ถ้าเราจะคิดอย่างนั้นให้ทำอย่างพระองค์ท่านนะปฏิบัติเยี่ยงอย่างพ่อหลวงของเรา เราก็จะมีความสงบสุขถ้าเรารักในหลวงนะอาตมาย้ำว่าเรารักในหลวง นะในหลวงท่านทำทุกอย่างนะทำให้ลูกของท่านอยู่เย็นเป็นสุข แม้แต่อาตมาภาพในฐานะกลุ่มองค์กรของศาสนาเนี่ย พระองค์ยังไม่ทิ้งเช่นพระองค์ตั้งกองทุนเล่าเรียนหลวงพระสงฆ์ไทยอย่างที่หลายท่านคงเคยได้ยิน พระองค์เสด็จมาเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของกองทุนนี้เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่ผู้ที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาพระองค์ปีหนึ่งก็จะให้พระราชทานทุนทรัพย์ ให้แก่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัยเพื่อให้ความเจริญงอกงามแก่พระศาสนา และก็ไม่ได้ศาสนาเดียวพระองค์อุปถัมภ์ทุกศาสนา อยากให้มีการเจริญการศึกษาการเล่าเรียนก็เพื่ออะไรก็เพื่อความเจริญของแผ่นดินที่พระองค์ได้ปกครองอยู่ พระองค์เป็นเจ้าแผ่นดินของเรา ทุกยอมหญ้าทุกตารางนิ้ว พระองค์ก็อยากให้มีธรรมไม่ว่าศาสนาใดก็ตาม ไม่ได้ปรารถนาให้เป็นอธรรม เพราะคนในแผ่นดินนี้เป็นลูกของพระองค์ทั้งหมดอยู่ในความดูแล ทีนี้ลูกนั่นเองจะแสดงอย่างไรนะก็ทำอย่างไร อย่างที่อาตมาภาพได้กล่าวในองค์กรของศาสนา และยังไปองค์กรอื่นๆ นะเป็นพระมหากษัตริย์องค์เดียวนะญาติโยมทั้งหลาย พูดภาษาชาวบ้านที่เหงื่อหยดไปถึงพื้นดินได้ ในโลกนี้อาตมาก็ดูมาหลายนะติดตามเปรียบเทียบ ไม่เคยเห็นนะเหงื่อจะไหลลงแผ่นดินเท่ากษัตริย์ไทย พวกเราเองเคยเห็นหยดเหงื่ออันสำคัญนี้หรือไม่ เพราะนั้นถามว่าเราจะตอบแทน เหงื่อแต่ละหยดที่ตกแผ่นดินเหล่านี้ก็ด้วยเป็นลูกที่ดีของท่าน สรุปในใจความในวันนี้ว่า ถ้าเรากตัญญูที่แท้จริงนะไม่ได้กตัญญูต่อหน้าต่อประชาชนต่อสายตาของสื่อทั้งหลายไม่ว่าทุกคนทุกท่าน เราจะต้อง ทำ ธรรมะอันนี้ให้เกิดที่แท้จริงให้ได้ ก็คือการปฏิบัติตนให้ได้ถ้าเป็นคนกตัญญู ถ้าทุก กลุ่มทุกองค์กรทุกสถาบันสถานที่ต่างๆที่ถวายสัตย์ปฏิญาณกับพระองค์ก็ขอโมทนาด้วยในจิตใจ แต่ขออย่าได้ถวายเพียงแต่ว่าต่อหน้า เราต้องปฏิบัติให้ได้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เพราะในแผ่นดินของเรานี้ก็จะไม่เสียงบประมาณมาก ทุกวันนี้พูดภาษาว่าที่เสียงบประมาณมาก ในสิ่งที่ไม่ควรเสีย ก็เพราะว่าไม่มีคนรู้คุณที่แท้จริงนั่นเองหากจะพูดว่ามีแต่คนอกตัญญูก็เหมือนเป็นการหนัก อกตัญญูต่อธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เดือดร้อน ทำให้แผ่นดินเดือดร้อนเพราะคนไร้ศีลสิ้นธรรม เพราะนั้นถ้าถามว่าอะไรเป็นทางแก้ ศีลห้านี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ห้าข้อนี้ทุกชาติทุกศาสนาเหมือนกันหมดเอาไปประพฤติปฏิบัติไม่เบียดเบียนชีวิตซึ่งกันและกันทุกวันนี้ก็เห็นอยู่แล้วเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าเพราะเบียดเบียนกันข้อที่หนึ่ง นะโจรขโมยเต็มบ้านเต็มเมืองก็ข้อที่สอง ญาติโยมลองฟังดูนะนักบริหารลองฟังดูว่ามันเกิดจากอะไร นะต้องมีเหตุมีปัจจัยเราต้องแก้ที่เหตุที่ปัจจัยทำไมมีโจรมากมาย เราแก้กันอย่างไร ถ้าไปแก้ไปเหตุ เขาเรียกว่าจับปูใส่กระด้งนั่นเอง นี่คือพระทางกเทศอยู่ประจำ ข้อที่สามศีลธรรมข้อนี้นะประเวณีผิดลูกผิดเมียก็เกลื่อนแผ่นดินก็ฆ่ากันตาย ข่าวข่าวทุกวันนี้ศีลห้าทั้งนั้นตามโทรทัศน์ นะเรียกว่าบริโภคสื่อกันก็ไม่โยมลองดูมิแต่ศีลห้า วาจาพาพิบัติก็ไม่เห็นเราวุ่นวายกันทุกวันนี้ด่ากันท้องถนนหนทางตีปาถะก็ข้อศีลข้อนี้ยังไม่มี และข้อที่ห้าสุราเมลัยเราเป็นเมืองพุทธศาสนา เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่มอมเมาในผิดศีลเปิดกันเต็มไปหมดเต็มบ้านเต็มเมืองจึงขอฝากเอาไว้เพียงที่ความคิดในวันนี้ให้ญาติโยมทั้งหลาย ย้ำเตือนสติว่าขอให้ทุกคนเป็นผู้ปฏิบัติธรรมให้เห็นที่แท้จริง และถ้าเรารักในหลวงที่แท้จริงก็จงปฏิบัติให้ได้คำว่าปฏิบัติคือทำให้ได้เช่นความเมตตา คนหกสิบกว่าล้านในประเทศถ้ารักในหลวงจริงอาตมาบอกได้เลยคุณธรรมที่ท่านแสดงให้ฟังแล้ว นะมีพระดำรัสให้ฟังแล้วถ้ารักในหลวงทำอย่างท่านบ้านเมืองจะสงบร่มเย็นแต่ถ้าบุคคลใดอกตัญญูต่อพระองค์ท่าน นะ อกตัญญูต่อแผ่นดิน อกตัญญูต่อตนเองอกตัญญูต่อธรรมต่อพระพุทธเจ้า มันก็ไม่มีวันสงบเพราะนั้นญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพ ได้แสดงธรรมนะหรือปาฐกถาธรรม ให้พอเป็นสังเขปแก่กาลเวลาก็ย้ำเตือนว่าให้ปฏิบัติให้ได้ คุณธรรมข้อแรกคือพรหมวิหารสี่ มีความเมตตาซึ่งการจิตใจเมตตามีความกรุณาคิดปรารถนาช่วยกันในพ้นทุกข์ แล้วก็พอยินดีที่เขาได้ดีไอ้ทุกวันนี้ที่ใครได้ดีไม่ได้ปนปี้เป็นแถวนี่แหละญาติโยมคุณธรรมไม่มีแล้วก็วางอารมณ์ไม่ได้นะอุเบกขาความวางเฉย สี่อย่างนี้จะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขและเป็นผู้ใหญ่กันได้ทุกสถาน และสิ่งสำคัญ ความกตัญญูนะบุคคลที่หาได้ยากสองประการที่พระเจ้ากล่าวคือ บุพนะบุพเพกตปุญญาตานะอันนี้คำว่าบุพเพกตปุญญาตานี่ ไม่ได้อยู่ในข้อนี้แต่หมายถึงว่าเรามีบุญมาเกิดกับพระเจ้าอยู่หัวเป็นเจ้าแผ่นดินเราเรียกว่าบุพเพกตปุญญาตาแล้ว มามีสิ่งที่ดีในชีวิตแล้ว ก็ ต้องมาว่า บุพการีคือผู้ให้คุณแก่เรา นี่บุคคลที่หาได้ยากอย่างพระเจ้าอยู่หัวถือเป็นบุพการีแก่พวกเราทั้งหลาย เรามีหน้าที่ทำคุณตอบแทนท่านเรียกว่ากตัญญูเพราะนั้นอาตมาก็ขอจำกัดข้อความนี้ว่า ถ้าเรากตัญญูก็ทำให้ได้บ้านเมืองจะร่มเย็นเป็นสุขไม่ว่าทุกคนทุกชั้นทุกวรรณะ หากวุ่นวายเมื่อไหร่แสดงว่าพวกเรา อกตัญญูต่อพระองค์ท่านต่อแผ่นดินนั่นเองเพราะฉะนั้น ที่อาตมาภาพ ได้ปาฐกถาธรรมมาก็เห็นว่าพอจะสมควรแก่เวลา อาตมาภาพจึงขออำนวยอวยพรก่อน จบ รายการเวลาในวันนี้ ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย เป็นที่พึ่งแก่ชาวพุทธทั้งหลาย อ้างเอาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมี พระแก้วมรกตเป็นต้นตลอดถึงบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพ และบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บารมีของ สมเด็จพระราชินีและบารมีของพระบุรพกษัตริย์ทุกๆพระองค์ จงดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้ฟังในรายการนี้ จงมีสติตั้งมั่น ในธรรมทั้งปวง จงมีแต่ความเจริญจงมีแต่ความงอกงามไพบูลย์ทุกสถานทุกการทุกเมื่อเทอญขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง พรหมวิหารสี่ โดยพระครูวินัยธร วัดวีระโชติธรรมาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข